คุณเล่านิทานเวตาลให้ฉันฟังได้ไหม
ได้ครับ ผมจะเล่านิทานเวตาลให้ฟัง ต่อจากตอนที่แล้วเนี่ย ในตอนที่พระเจ้าวิกรมาทิตย์กำลังแบกศพกลับไปพร้อมกับเวตาล เวตาลก็บอกกับพระเจ้าวิกรมาทิตย์ว่า
โอ้ราชาป่าช้ามันช่างเราเหลือเกิน เดี๋ยวข้าจะเล่านิทานสนุกสนุกให้ฟัง แต่ท่านอย่าเผลอตอบล่ะ ในโบราณกาลเนี่ย มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองพาราณสี มีกษัตริย์คนหนึ่งปกครองอยู่ชื่อว่าพระเจ้าปตาปมกุฎ พระองค์เนี่ยมีโอรสชื่อว่าวชิระมงกุฎ เจ้าชายมีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาอีกหนึ่งคนชื่อว่าพุทธิสลีและ ตอนนี้ข้าจะเรียกเจ้าชายกับเพื่อนเจ้าชายแล้วกันนะ วันหนึ่งขณะที่เจ้าชายเพื่อนเจ้าชายเนี่ยกำลังออกไปล่าสัตว์ ก็เกิดหลงป่าขึ้นมา แล้วนั้นไปเจอหญิงคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ ทั้งสองเลยแอบดูนางคนนี้อาบน้ำนางคนนี้ก็บังเอิญหันมาเจอสองคนนี้กำลังแอบมองอยู่นางเกิดความเขินอาย แต่แทนที่จะหนีนางกลับเอาดอกบัว มาทัดหู แล้วก็เอาดอกบัวมาพับเป็นเขี้ยว เอาดอกบัวมาวางไว้เหนือหัว และสุดท้ายก็เอามือทั้งสองกุมมาที่หัวใจ จากนั้นสองฝ่ายเนี่ยก็กลับเมืองของตัวเองไป ฝ่ายเจ้าชายเนี่ยก็บ่นพึมพำคิดถึงแต่นาง เพื่อนเจ้าชายเมื่อฟังนั้นก็บอกกับเจ้าชายว่า
นี่พระองค์ไม่รู้ได้ยังไงนาเขาใบ้มาให้หมดแล้วตอนที่นาเอาดอกบัวมาทัดหัวแต่เขาว่านาเป็นคนในเมืองของราชาที่ชื่อว่ากันโนตบุญส่วนตอนที่นาเอาดอกบัวมาพับเป็นเขี้ยวอ่ะหมายถึงนาน่ะเป็นเมืองของทันตเพศ และตอนที่นาเอาดอกบัวมาไว้บนหัวแต่เขาว่านายชื่อปัทมาวดีและสุดท้ายตอนที่นาเอามือมากุมที่หัวใจอ่ะแต่เขาว่านาน่ะตกหลุมรักพระองค์นั่นเอง
เจ้าชายเมื่อได้ฟังนั้นก็เลยพาเพื่อนตัวเองไปที่เมืองที่นางอยู่ เมื่อไปถึงก็เจอยายแก่ที่เป็นพี่เลี้ยงของนาง เจ้าชายก็เลยบอกให้ยายไปฝากบอกนางหน่อย ว่าเจ้าชายมาหาแล้ว ยายก็ไปตามปกติ แต่พอกลับมายายโมโหมากบอกว่า
ไหนบอกว่ารักกันไงตอนข้าไปบอกนางก็เอามือทาไปที่การบูนแล้วเอาตบหน้าหากันสิบนิ้วเลย
เพื่อนเจ้าชายเมื่อฟังนั้นก็บอกว่า
ที่น่าทำมันเนี่ยหมายความว่าให้เราอีกสิบวัน
เมื่อครบสิบวันยายก็ไปหานางเหมือนเดิม และก็โดนไล่กลับมาเหมือนเดิม รอบนี้ยายถูก นายเนี่ยเอานิ้วสามนิ้วจิ้มไปที่ชาติแล้วก็เอาป้ายหน้านาง เพื่อนเจ้าชายก็บอกว่า
ที่น่าทำมันเนี่ยหมายความว่านางเป็นประจำเดือนน้อยหน่อยสามวัน
เมื่อครบสามวันเจ้าชายก็ส่งยายหานาง รอบนี้สำเร็จบอกแล้วก็บอกทางลับมาให้ด้วย เพื่อนเจ้าชายก็บอกว่า
เนี่ยพระองค์ถึงเวลาละ พระองค์เชิญไปหานางได้เลย
จากนั้นเจ้าชายก็ไปที่ห้องของนาง และก็ได้กันไป จนลืมวันลืมคืน จนวันหนึ่งเจ้าชายคิดถึงเพื่อนก็บอกกับนางว่า
ขอไปหาเพื่อนได้ไหม
นางปัทมาวดีก็บอกว่า
ได้อาจจะไปก็ได้แต่